คลิปนี้สนับสนุนโดย STARBUX ร้านบริการกด game pass ราคาถูกสูงสุดถึง rate 9 ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ Anime Adventure รับกดเงิน ABA หรือ Anime Showdown ก็มีนะ มีรับกด gem ด้วย ใครที่สนใจไปที่ Fanpage STARBUX หรือลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะผม b e l s Production นะครับผมก็คือเป็นช่องรวมผมแล้วก็เพื่อนๆของผมนะครับเขาได้สร้าง Discord อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมคนดูคนไหนที่อยากคุยกับพวกเราหรือว่าหาเพื่อนเล่นเกม ส่ง fan art หรือว่าใครสนใจกิจกรรมเล่นอะไรกันก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ดิสนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาเข้ามากันเยอะๆนะ ดีครับผม Unfennorkk ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม Rider World นะครับ ซึ่งเกมนี้เปิดมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ เจ้าของเกมนี้นะครับก็คือลุงพีของเรานั่นเองครับ หรือรีพุงที่เรารู้จักกันนะครับผมก็จริงๆผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ตอนที่มันเปิดความ Showdown แล้ว แต่ว่าตอนนั้นคือยังไม่มันมีแต่ริวคิไงผมก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าพอไฟมาอัปเดตมาปุ๊บผมเลยจัดเลยนะครับผมเกมนี้เปิดมาก็จะให้เราได้เล่นเป็นดีเคนะครับผมก็กดตัว H นะครับเพื่อเป็นการแปลงร่างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับตอนเป็นดีเคนะครับผมก็เราสามารถแบบว่าหาการ์ดไรเดอร์หรือว่าไปฟาร์มอะไรมาเพิ่มได้เลยนะครับผมก็กดตัว T เป็นการแปลงร่างครับมันจะมีตอนนี้มีอยู่2โลกนะครับก็คือโลกของริวคีแล้วก็โลกของไฟนะครับผมยังไม่ได้ไปทำนะก็เดี๋ยวหาเวลาว่างไปทำเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างครับอันนี้ริวคีครับ นี่นะผมก็จะเป็นริวคีนะครับผมก็ไปหาเงื่อนไขอะไรกันก็ไปหาเอาได้นะครับผมก็มีคนทำไว้หมดแล้วนะครับผมโอเค วันนี้เราจะมาหาวิธีการทำชินคาเมนไรเดอร์นะครับผมซึ่ง อีเวนต์มันจบไปนานแล้วนะผมเพิ่งซื้อมาตอนที่อีเวนต์มันจบไปแล้วนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีนะฮะสามารถทำชินคาเมนไรเดอร์ได้หลังอีเวนต์จบไปแล้วนะผมซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม โอเค อย่างแรกเลยนะผมคุณผู้ชมต้องมีเลเวลอย่างน้อยประมาณสัก 40 ขึ้นไปนะผมแล้วก็ไปลง dungeon นะครับ dungeon ของโอดินนะก็อยู่ให้เราจนถึง phase 3นะครับอันนี้ผมก็ให้มีคนมาแบกผมนะครับผม หลังจากที่ผ่าน phase 3ผ่านสู้กับโอดินเสร็จแล้วนะครับผมก็เราจะได้กล่องชื่อว่าชินเกียร์บ็อกมานะครับผมซึ่งกล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องสุ่มของนะครับซึ่งของที่เราต้องได้ไปแลกทำชินคาเมนไรเดอร์นะครับผมก็คือจะเป็นกูนแมสกับกูน belt นะครับผมก็เป็น2อย่างนะครับเป็นเข็มขัดกับหน้ากากของพวกกิกี้ตรงคลาสสิกของโชวะนะครับผมหลังจากได้2อย่างนั้นครบแล้วนะผมอย่างละ1นะครับก็มาที่โลกของไฟนะครับข้ามสะพานมานะครับผมก็มาเจอที่บ้านร้างหลังนี้นะครับผมก็เดินเข้าไปข้างในนะครับผม เดินเข้าไปหลังประตูนี้ครับจะมี NPC ตัวหนึ่งนะครับเป็นลุงนะครับผมก็เราต้องเอา2อย่างนี้นะครับมาแลกกับลุงนะครับเท่าไหร่ก็ได้ครับอย่างละ1อันอย่างละ1อันก็ได้พอหลังจากเราแลกเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ V1 มาแล้วนะครับผมก็เป็นชินคาเมนไรเดอร์ V1 เลยนะ ถ้าเราแลกเสร็จปุ๊บแล้วของหายหมดเลยนะผมแล้วก็ไปฟาร์มใหม่ step เดิมเลยนะผมไปลงดันกับโอดินไปสุ่มของมาใหม่อย่างละหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับมาคุยกับลุงนะครับผมก็เราจะได้ V2 มาด้วยกันครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่ในการรีวิวของ V1 นะครับ ก็ แรงเลยนะ โอเค ผมขออนุญาตถอดเกียร์หมดเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีอะไร buff ทั้งสิ้นนะครับ โอเค เราอยู่กับ V1 นะครับ อันนี้เวล30 ผมฟาร์มใช้ให้จน skill ครบก่อนนะ โอเค M1 เป็นอย่างนี้ครับ โอเค นี่คือ M1 นะ คลิกขวาก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นกันเหมือนกันปกติเลยนะ ต่อย M1 นะครับผม หมัดทีละ38นะครับผม ก็นี่คือเวล30นะ ก็หมัดทีละ38นะ ตามปกติ อ๋อโอเค skill 1ครับ Shin Breaker นะครับ skill E นะฮะ อ่ะ ก็จะเป็นการทุบไปข้างหน้านะผม เป็นคลื่นข้างหน้านะครับ damage 140นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า damage มันเต็มๆมันเท่าไหร่นะ เพราะบางครั้งมันก็ไม่โดนนะครับ โอเค skill R ครับ อ่ะ ก็คือเป็นการกระทืบลงพื้นเป็นรัศมี AOE นะครับผม damage ก็171เลยนะครับผม ก็แรงนะ โอเค skill C ครับ ชินไซโคนะครับผม204เลยนะ ก็แรงนะครับผม เป็น skill AOE เหมือนกันนะครับผม เหมือน skill R ครับผม skill V ครับผม ชินคิกนะฮะ195นะครับผม ก็ damage ทั้งหมดนะครับ195เลยนะ ก็แรงครับ โอเค นี่ก็ทั้งหมดของชินคาเมนไรเดอร์ V1 นะครับผม ก็นี่คือท่า pose นะครับ กดตัว Z เป็นการ heal แล้วก็ stamina นะ ก็นี่คือท่า pose ครับ ก็เท่มากเลยนะครับ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะผมไม่รู้ว่า bug อะไรนะ ผมดังตลอดเวลาเลยนะครับ และสิ่งที่พิเศษของ V1 อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรากดขับรถแล้วเราจะเป็นรถของ V1 นะครับ ตามในหนังเลยนะครับ ก็เท่มากเลยนะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค มาต่อที่ V2 ครับ โอเค นี่คือ V2 นะครับผม ก็ชินคาเมนไรเดอร์ V2 นะครับ อยู่ภาคเดียวกันนะครับผม โอเค มาเริ่มเลยครับ M1 ครับ หมัดทีละ34นะครับผม ก็ทีละ34 skill E ครับ เป็นการต่อยเป็นคลื่นไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยเตะนะครับผม skill R ครับ ก็คือเป็นการต่อยแล้วก็ถีบนะครับผม ก็ damage 40 เลยนะครับผมฮิตละ40นะกาแตกนะครับ นี่ครับกาแตกเลยนะครับผม 40 เลยนะครับ skill C ครับผม เป็นการช่วยให้รัศมีต่อย M1 เราไกลขึ้นนะครับผม แล้วก็อันนี้วิ่งไวขึ้นหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรตกหล่นก็สามารถเมนเพิ่มเติมไว้ตรงด้านล่างได้เลยครับผม skill V ครับ skill 2 V2 คลิกนะครับผมก็ skill V 200 200เลยโอ้อันนี้คือ damage นะครับ damage อันนี้คือผมไม่มีของ buff เลยนะครับผมก็ปล่อยว่างเลยนะครับก็ damage pure ๆมาเลยนะก็อยู่ที่200นะครับสำหรับ V2 นะครับผม โอเคแล้วก็ท่า pose ของ V2 ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นท่า pose ประจำตัวเขานะครับ แล้วก็พิเศษของ V2 นะครับก็เหมือนกับ V1 นะครับขับรถก็จะเป็นมอไซค์ของเขานะครับ ก็เหมือนกันนะ เหมือนกันเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำ V1 กับ V2 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็หนังก็มันกำลังจะเข้าโรงเลยเร็วๆนี้นะครับผมประมาณสักวันที่23พฤษภาคมนะครับสัปดาห์หน้านะครับผมก็รีบๆทำกันนะครับผมก่อนที่วิธีนี้เขาจะเอาออกนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว limited นะครับผมหาไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ลืมบอกนะครับว่าเกมนี้เสีย80 Robux นะครับตอนแรกอะราคามันอยู่ที่150 Robux ครับแล้วก็ตอนนี้ลดเหลือ80 Robux นะแล้วใครที่สนใจมาเล่นก็อย่าลืมซื้อมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมอ๋อเฮ้ยคุณ miraikuro มาโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนข้อมูลสำหรับวิธีการทำของ Shin Kamen Rider ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคุณ miraikuro นะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ใครอยากดูวิธีการทำอะไรก็สามารถไปดูช่องนั้นได้เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับผม adios จ้า